เขาเดินเข้าไปในป่า และไม่เคยกลับมาอีกเลย จิม ทอมสัน อเมริกัน สถาปนิก สายลับ นักธุรกิจ ผู้ปลุกชีวิตใหม่ให้กับอุตสาหกรรมผ้าไหมไทย เขาเกิดที่เดลาแวร์ จบจากพรินสตัน ชีวิตที่ไม่ธรรมดาของเขาเริ่มต้นขึ้นเมื่อเขาเข้าร่วมหน่วย โอ เอส เอส หน่วยข่าวกรองสหรัฐในยุคสงครามโลกครั้งที่สอง ก่อนจะกลายมาเป็น ซี ไอ เอ ยี่สิบหก มีนาคม หนึ่งเก้าหกเจ็ด มันควรจะเป็นวันสบายๆ บนเมฆหมอกเขาในประเทศมาเลเซีย จิม ทอมสันเดินออกไปหลังจากมื้ออาหารกลางวัน โดยที่ไม่มีผู้ติดตาม ไม่มีคำกล่าวลา ไม่มีศพ ไม่มีร่องรอย และไม่มีคำตอบสุดท้าย เขาเคยเป็นสถาปนิกที่นิวยอร์ก แต่เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองเริ่มต้นขึ้น จิมก็ได้เข้าร่วมกับกองทัพของสหรัฐอเมริกา จิม ทอมสันได้สมัครเข้าร่วมหน่วย Office of Strategic Services หรือมีชื่อย่อว่า โอ เอส เอส หน่วยข่าวกรองลับของสหรัฐที่กล้าหาญที่สุดในยุคสมัยนั้น จิม ทอมสันถูกส่งไปที่อินเดีย เมียนมา ก่อนจะมาสู่สยามประเทศ หน่วยข่าวกรอง โอ เอส เอส ทำงานใกล้ชิดกับกองกำลังเสรีไทย และมีหลายคนเชื่อว่าจิม ทอมสันได้รู้จักกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของประเทศไทยในช่วงเวลานั้น ปริศนาที่เกิดขึ้นตามมาด้วยคำถามมากมายว่าเขาถูกจับตัวไปหรือไม่ หรือว่าจะเป็นการแก้แค้น หรือแท้จริงแล้วเขาอาจจะเลือกหายไปด้วยตัวของเขาเอง เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองจบลง ปฐมบทได้ก้าวเข้ามาสู่สงครามเย็น และกรุงเทพได้กลายมาเป็นจุดยุทธศาสตร์แห่งใหม่ในทวีปเอเชีย
ตอนนั้นคุณจิมก็อ่าพอเข้ามาเมืองไทยค่ะก็มีช่วงที่ว่างอยู่แต่ว่าตอนนั้นก็คือเป็นช่วงที่ว่างแต่ว่าออกไปเที่ยวทางแถบทางอ่าในกรุงเทพก่อนในเมืองเก่าก่อนแล้วก็ไปต่างจังหวัดแล้วทีนี้ก็คือตอนช่วงนั้นนะคะเป็นช่วงหลังสงครามเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่ประเทศเนี่ยเริ่มมีการพัฒนามากขึ้นอ่าแล้วทีนี้พอเริ่มมีการพัฒนาเนี่ยคุณจิมเห็นว่าในเรื่องของการบินเรื่องของถนนหนทางแล้วก็เรื่องของโรงแรม อ่าน่าสนใจเพราะว่านักท่องเที่ยวจะเริ่มเข้ามาช่วงหลังสงครามค่ะคุณจิมก็เลยเห็นว่าเอ๊ะเราน่าจะไปร่วมกันพัฒนาโรงแรมคุณจิมก็เลยเห็นอยู่โรงแรมหนึ่งก็คือโรงแรมโอเรียนเต็ลค่ะก็เลยคุยกันกับเพื่อนว่าเนี่ยอ่าโครงการธุรกิจน่าจะไปได้ดีก็เลยคุณเชแมนกรูค่ะซึ่งเป็น เรียกว่าเป็นนักข่าวชาวฝรั่งเศสเขาก็ได้มาชวนคุณจิมด้วยพอปรับปรุงไปสักพักใหญ่ค่ะก็ ความคิดเนี่ยไม่ตรงกันในเรื่องของการปรับปรุงโรงแรม คุณจิมก็เลยถอนตัวออกจากการเป็นหุ้นส่วนแต่ว่าคุณจิมยังพักอยู่ที่โรงแรมโอเรียนเต็ล แล้วก็อ่าเหมือนตัวเองก็ออกมาหาทำงานอย่างอื่นไปเรื่อยๆค่ะ
บางคนบอกว่าจิมทอมสันมาสู่ประเทศไทยในฐานะของนักธุรกิจ แต่บางคนก็เชื่อว่าเขาเข้ามาในฐานะของผู้เฝ้าระวัง เขาเดินทางมาถึงกรุงเทพและได้ตกหลุมรักในศิลปะของประเทศไทย แต่สิ่งที่จะทำให้จิมทอมสันได้กลายมาเป็นตำนานก็คือ ผ้าไหมไทย เส้นไหมในแต่ละเส้นถูกถักทอด้วยมือและด้วยหัวใจ แต่ในชีวิตของเขาก็อาจจะมีบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในเส้นไหมเหล่านั้น
เอาจริงๆคุณจิมส่วนตัวเป็นคนชอบสะสมเศษผ้าไหมเก่าๆด้วยชอบสะสมของเก่า คุณจิมก็รู้จักกับอ่านักการทูตของทางสหรัฐที่เขามาอยู่เมืองไทย อ่าแล้วก็เขารู้ว่าคุณจิมเนี่ยชอบสะสมของเก่าชอบสะสมเศษผ้าไหมเขาเลยบอกว่าเธอไปดูการทอผ้าไหมเลยไหมเธอจะได้รู้ว่าเขาทำผ้าไหมกันยังไงค่ะแล้วก็คุณจิมก็เลยได้ถูกแนะนำที่จริงคุณจิมก็รู้จักกับเพื่อนที่เป็นเสรีไทยก่อนหน้านั้นด้วยแต่พี่ไม่แน่ใจว่าคุณจิมเนี่ยรู้จักกับคุณเตียงสิริขันธ์ในช่วงไหนค่ะแล้วพอทีนี้คุณจิมอ่าคุณเตียงก็เลยเหมือนว่าแนะนำอีกทีนึงว่าเนี่ยทางใกล้ๆบ้านคุณเตียงอ่ะมีคนที่ทอผ้าเยอะ ค่ะก็เลยคุณคุณจิมก็เลยไปศึกษาชีวิตช่างทอที่นั่นทางภาคอีสานโคราชลพบุรี ค่ะอ่าทั้งสกลนครสุรินทร์แล้วก็ไปที่ประเทศลาวด้วยค่ะคุณจิมก็ไปศึกษาชีวิตช่างทอแล้วก็ไปดูผ้าแล้วก็ไปซื้อผ้าไหมที่นั่นด้วย
ในยุคที่ผ้าไหมแทบจะหายไปจากวิถีชีวิตไทย จิมทอมสันเห็นในสิ่งที่ไม่มีใครเห็น
คือคุณจิมเนี่ยต้องบอกว่าคุณจิมรักในการ ทอผ้ารักในการทำผ้าไหมเริ่มต้นจากที่คุณจิมรักผ้ามากผ้าที่เป็นเกี่ยวกับผ้าไทยด้วยพอเขาเห็นผ้าไทยเขาก็แบบว่าเอ้ยฉันอยากจะทำฉันอยากจะทำให้ผ้าเนี่ยมันมีความพิเศษมากขึ้นแล้วก็อยากให้ผ้าไทยเนี่ยเป็นที่รู้จักทั่วโลกก็เริ่มจากที่ว่าพอคุณจิมเห็นผ้าไหมทางภาคอีสานแล้วก็ลาวค่ะก็เลยซื้อผ้าไหมจากที่นั่นอะเอากลับบ้านตัวเอง อ่า แล้วทีนี้เพื่อนคุณจิมอะรู้จักกันกับบรรณาธิการนิตยสารโวก เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยเธอก็เอาไปให้เขาดูสิ แล้วก็คุณจิมเลยบอกว่าอุ้ยดีดี แล้วก็คุณจิมก็เอาผ้าไหมพวกนี้ค่ะ ไปโชว์ให้กับบรรณาธิการนิตยสารโวก ก็คนที่อ่านนิตยสารเล่มนั้นนะคะ ในช่วงนั้นก็มีเยอะ คุณ คุณจิมก็เลยเป็นที่รู้จักค่ะ ตอนนั้นก็เริ่มคิดว่า เอ๊ะ ถ้าเราทำธุรกิจเล็กๆ ด้วยการเอาผ้าไหมเนี่ยที่มีอยู่แล้วเนี่ย เอามาฝากขายก่อน คุณจิมก็เอาไป ไปเอาผ้าไหมที่อีสานแล้วก็ลาวค่ะ เอามาฝากขายที่ร้านลาวัน ชื่อร้านผ้าลาวันในกรุงเทพในสมัยก่อน หลังจากนั้นคุณจิมก็มี มีรู้จักกับเพื่อน เพื่อนก็เป็นเหมือนเป็นเชื้อสายทางเจ้าค่ะ พอรู้จักกันเสร็จเนี่ย เขาก็เลยแนะนำบอกว่า อ้าว เธออยาก อ่า รู้พื้นที่ที่เขาทำผ้าไหม ก็จะมีที่หนึ่งที่เขาทอผ้าให้กับเจ้านายในวังด้วย ทอมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าแล้วค่ะ ก็เป็นชุมชนบ้านครัวที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนี้ คุณจิมก็รู้จากชุมชนบ้านครัวปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ค่ะ แล้วก็คุณจิมก็ไปดูเขาว่าเขาทอยังไง แต่ก่อนเขาทอสโลงด้วย ชุมชนบ้านครัวก็เป็นชุมชนชาวแขกจามที่อพยพมาจากทางเวียดนามกัมพูชา สามารถพูดภาษาเขมรได้ แล้วก็แต่ว่านับถือศาสนาอิสลาม แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ พอคุณจิมได้ ได้ ได้ผ้าไหมได้คนทอให้แล้วเนี่ย คุณจิมก็เริ่มหา connection อย่างตอนนั้น อ่า คุณจิมเนี่ย ยังไม่ออกจากโรงแรมโอเรียนเต็ลเนาะ ยังอยู่ที่โรงแรมโอเรียนเต็ล ก็เลยหาลูกค้าต่างประเทศต่อ ก็เอาผ้าไหมที่ทอจากชุมชนบ้านครัวเนี่ยค่ะ ไป present ให้กับแขกต่างชาติชม บอกว่าเนี่ยเป็นผ้าไหมไทยนะ ฉันทอเอง เธอสนใจไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณจิมก็หา connection ได้เยอะแล้วทีนี้พอเริ่มดังมากๆเนี่ย ก็จะมีโรงละครบรอดเวย์เรื่อง The King and I อ่า แล้วก็ อ่า ภาพยนตร์เรื่องเบนเฮอร์ เขาก็มาติดต่อกับคุณจิมบอกว่าอยากได้ อยากซื้อผ้าไหมเนี่ยไปตัดให้นักแสดงในเรื่องทุกคน ซึ่งก็คุณจิมก็ได้ออเดอร์ใหญ่ ก็เลยทำให้ชุมชนบ้านครัวมีชื่อเสียงขึ้นมาอีก แล้วก็คุณจิมก็มีชื่อเสียงเพิ่มขึ้นมาอีกค่ะ ทำให้มีฉายาที่ว่าราชาผ้าไหมไทย
เขาไม่ได้เป็นเพียงแค่พ่อค้า เขาคือนักสะสม นักจัดแสดงศิลปะ แต่ก็มีบางคนบอกว่าเขาใช้ผ้าไหมเป็นเพียงฉากหน้าของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า ณ ใจกลางเมืองกรุงเทพ จิม ทอมป์สัน ได้สร้างอาณาจักรบ้านไม้ตามแบบไทยโบราณ บ้านที่เต็มไปด้วยศิลปะและวัตถุหายากจากทั่วทวีปเอเชีย
คุณจิมเนี่ยพอได้รู้ว่าชุมชนบ้านครัวอยู่ตรงนี้ คุณจิมก็เลยเหมือนว่าหาซื้อที่ ก็มองแล้วว่าตรงนี้มันเป็นที่โล่งเนาะ คุณจิมก็เลย ยังไม่สร้างบ้านเลยนะคะ พอได้ที่เนี่ยก็ไปหาบ้านเรือนไทยก่อน ใช้เวลาหาบ้านเรือนไทยเนี่ยสองปีค่ะ ก็ไปได้สี่หลังจากอำเภอผักไหจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แล้วก็สองหลังได้มาจากชุมชนบ้านครัว แต่ก่อนก็เขาจะสัญจรกันทางเรือค่ะ ก็บ้านแต่ก่อนจะเป็นการใส่ลิ่มเนาะ ก็มีการถอดลิ่มหรือบ้านเสร็จเอาขึ้นเรือมาทางแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็ต่อมาทางคลองแสนแสบค่ะ ก็เอามาขึ้นทางหน้าบ้านฝั่งนี้
แต่ก็มีหลายคนสงสัยว่า เขาได้สิ่งของเหล่านี้มาได้อย่างไร
อ่าเอาจริงๆคุณจิมก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะต้องบอกว่าเป็นคนมีคลาส อย่างในเรื่องการทำงานเนี่ยคุณจิมอ่าเรียนด้านสถาปัตย์มาเนาะก็สนใจทั้งแบบบ้านแล้วก็สนใจในเรื่องของของที่จะมาตกแต่งบ้าน อย่างคุณจิมชอบอะไรที่เป็นความเป็นวัฒนธรรมทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศค่ะ ซึ่งพอพอคุณจิมไปเห็นอะไรที่มันเป็นของเก่าเนี่ย มันค่อนข้างที่จะยูนิคเขาชอบของที่มันเก่า มันมีความล้ำค่าค่ะ อย่างยกตัวอย่างเช่น ภาพพระบฏ ภาพพระบฏเนี่ยเป็นภาพวาดโบราณ วาดลงบนผ้าฝ้ายผ้าดิบอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้คุณจิมไปเที่ยวในวัดที่จังหวัดราชบุรี ไปเจอมา เจอเขาม้วนเก็บทิ้งไว้ใต้ศาลา คุณจิมเห็นก็บอกว่าเฮ้ยอันนี้คืออะไร ฉันฉันขอดูได้ไหม เจ้าอาวาสท่านก็เลยบอกว่าเอาไปสิ เพราะว่าวัดก็ไม่ได้ใช้แล้วอะไรเงี้ย พอคุณจิมเปิดมาแล้วเห็น เอ้า มันสวยมากเลย อ่า ฉัน ฉันขอซื้อได้ไหม ก็เลยบริจาคเงิน บริจาคเงินให้กับทางวัดไป แล้วก็เก็บสะสม ก็ของแรกๆที่เริ่มสะสมก็จะเป็นภาพพระบฏ เพราะว่าเป็นภาพวาดโบราณที่สวยมากจริงๆ ค่ะ เศียรพระศิลปะอู่ทองที่อยู่ในห้องนั่งเล่น อันนั้นคุณจิมได้มาจากอยุธยาค่ะ ก็ที่จริงเนี่ยเศียรพระในสมัยนั้นเนี่ยถือว่าแพง แต่คุณจิมก็ซื้ออย่างคุณคุณจิมเป็นคนที่ของเก่าเนี่ยราคาแพงแค่ไหน แต่ตัวเองรักเนี่ยมีเงินอยู่เท่านี้สามารถเอาเงินทั้งหมดซื้อของเก่าได้เลย ทุ่มเงินซื้อทั้งหมดเลยอย่างเศียรพระศิลปะอู่ทองเนี่ยค่ะ คุณจิมซื้อมาซื้อมาในราคาสี่ร้อยเหรียญค่ะ ในสมัยนั้น ก็ไปได้มาจากอยุธยาค่ะ คือในสมัยก่อนเนี่ยอ่าเรียกว่าตอนนั้นน่ะเขายังไม่ได้กำหนดกฎหมายขึ้นมาเรื่องเกี่ยวกับของเก่าอะค่ะ ถ้าคนที่เรียกว่าคนที่มีเงินสามารถไปซื้อมาครอบครองได้ แล้วก็เขายังไม่ได้ออกกฎหมายมาครอบคลุมเรื่องเกี่ยวกับต้องจดทะเบียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ภายหลังถึงจะมี ตอนนั้นคุณจิมก็เลยสามารถครอบครองของเก่าพวกนี้ได้ค่ะ แต่ว่าปัจจุบันของพวกนี้ก็ถูกจดทะเบียนเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเค แม้เวลาจะผ่านมามากกว่าครึ่งศตวรรษตั้งแต่จิม ทอมสันได้หายตัวไป แต่บ้านของเขาก็ยังคงอยู่ ราวกับว่ากำลังรอให้ใครบางคนกลับมา
คือตอนนั้นนะคะ อ่า ตอนที่คุณจิมหายตัวไปเนี่ย ชาวบ้านเนี่ยเขาก็ตกใจมากว่า อ่า ปกติเนี่ย คนที่หาออเดอร์มาให้เขาเยอะที่สุดก็คือคุณจิม เพราะว่าปกติเขาจะต้องเอาผ้าเนี่ยไปเร่ขายยังตลาดต่างๆ แล้วก็ไปในที่ต่างๆ แม้ว่าเขาจะทำให้เจ้านายในวัง แต่ว่าเขาไม่ได้ทำให้ตลอด ซึ่งเขาก็จะต้องหาที่ขายเอง แต่พอมีออเดอร์จากคุณจิมเนี่ย ก็ทำให้เขาเนี่ยสบายเลย มีฐานะ เพิ่ม อ่า เรียก เรียกว่ามีฐานะดี แล้วก็พอคุณจิมหายตัวไปเขาก็ตกใจแล้วก็เสียใจ เพราะว่า อ่า เหมือนคุณจิมก็เป็นเหมือนในห้างจิมที่เขารักอะค่ะ ตอนช่วงนั้นเราได้ไปเจอพินัยกรรมของคุณจิม เขียนว่ายกสมบัติให้กับหลาน ชื่อว่าคุณเฮนรี่ คุณเฮนรี่ก็เดินทางมาที่นี่ค่ะ มาขึ้นทะเบียนบ้านแล้วก็ อ่า วัตถุโบราณทั้งหมดให้เป็นมูลนิธิ ที่นี่ก็ถูกตั้งเป็นมูลนิธิ ในส่วนของอุตสาหกรรมไหมไทยกับ อ่า ร้านอาหารนะคะ เขาก็ อ่า ตอนนั้นน่าจะมีแค่อุตสาหกรรมไหมไทยที่เป็นร้านค้าปลีก ตอนนั้นเขาก็มีหุ้นส่วนที่เขาบริหารดูแลกันอยู่แล้วค่ะ ในหุ้นส่วนที่เป็นของคุณจิมอะค่ะ ก็จะเป็นส่วนของคุณเฮนรี่ที่คุณจิมยกสมบัติให้ แต่ว่าหุ้นส่วนท่านอื่นก็ยังอยู่ รวมไปถึงช่างทอผ้าเกือบทุกครอบครัวค่ะ <laughs> ก็เป็นหุ้นส่วนของบริษัทอุตสาหกรรมไหมไทยเช่นกันค่ะ เขาก็ยังพัฒนาต่อไป แล้วก็ อ่า พอคุณจิมหายตัวไปเนี่ย ชุมชนบ้านครัวเขาก็ค่อยๆเลิกกิจการไปเรื่อยๆ เพราะว่าไม่มีคนเข้าไปดูแล แล้วก็เรียกว่าขวัญเสียเนาะ ก็เลย ค่อยๆเลิกกิจการไป แล้วเขาก็ไปทำอย่างอื่น ก็ยัง มีอยู่หนึ่งหลังที่ยังทออยู่ก็จะเป็นบ้านของคุณนิพนธ์มนูทัศน์ค่ะ แต่ว่าเขาก็เหมือนว่าเขาก็หาลูกค้าของเขาเอง
เขาไม่ได้สร้างแค่บ้าน แต่เขาได้สร้างพื้นที่ที่เชื่อมต่อศิลปะ วัฒนธรรม และความลึกลับเข้าไว้ด้วยกัน ห้องทุกห้อง ทุกบานประตู ทุกโถงทางเดิน คือบทสนทนาเงียบๆระหว่างอดีตกับปัจจุบัน ในวันนี้ บ้านของเขากลายเป็นพิพิธภัณฑ์จิม ทอมสัน ซึ่งเปิดให้ผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกได้เข้ามาสัมผัสร่องรอยความคิดของชายผู้หนึ่ง ผู้เป็นบิดาแห่งผ้าไหมไทย ชายที่ไม่มีใครได้เคยสัมผัส และชายที่ได้หายตัวไป